แต่น้องตัวใหญ่กว่านี้ได้อีกไหมคะ
ใหญ่ได้กว่านี้ครับ ได้ครับ
ใช่ค่ะ มีตัวเล็กด้วย น้องแอบอยู่ตรงไหนสักที่ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ให้อะไรเป็นอาหารนะคะ
หนอนครับ
ให้หนอน
มันกัดไหมคะพี่
ไม่กัดครับ แบมือดีกว่านะ เดี๋ยวกลัวแพ้
อุ้ยไม่กัดแน่นะคะ
ไม่กัด อย่าโยนนะ
ไม่โยน มันจะกัดหนูไหม
ไม่กัดพี่เขา เฮ้ย พี่ปิงสุดยอด มันจะไม่กระโดดเหรอคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อุ้ย ใจหายวาบแล้วนะ
เออถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ก็ข้างนี้เก่งนะ มันนู้นเก่งด้วยครับ
โอ้ย ได้ไหม ถ่าย ถ่าย ถ่าย